โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สิบสอง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลน้ำหมัน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อย คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ให้บริการด้านการศึกษา สี่ หมู่บ้าน เนื่องด้วยโรงเรียนเป็นศูนย์กลางทางการศึกษา และใช้เป็นสถานที่สำหรับเล่นกีฬาและออกกำลังกายของเยาวชนในชุมชนหลังเลิกเรียน แต่ในอีกมุมหนึ่ง เยาวชนที่เข้ามาเล่นกีฬาในโรงเรียน ได้นำพายาเสพติดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาด้วย ทางโรงเรียนจึงเกรงว่านักเรียนที่พบเห็นซึ่งเป็นวัยอยากรู้อยากเห็นและอยากทดลอง ดังนั้นคณะครูผู้ปกครองและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จึงดำเนินการแก้ไขปัญหาและป้องกัน เพื่อให้โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง มีการดำเนินงาน เจ็ด องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง นโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง มีนโยบายสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมด โดยจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษร โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง ได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำหมู่บ้าน และหัวหน้าหน่วยราชการหารือร่วมกัน เพื่อกำหนดนโยบายต่อต้านการสูบบุหรี่ และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายประเภทสถานศึกษากับสถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนท่าแฝกอนุสรณ์สอง โรงเรียนท่าแฝกอนุสรณ์สี่ และโรงเรียนบ้านน้ำหมัน ประเภทเครือข่ายชุมชน ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมัน ผู้นำชุมชน เครือข่ายผู้ปกครอง ประเภทเครือข่ายสถานีตำรวจ ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรน้ำหมัน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ประเภทเครือข่ายสถานพยาบาล ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตังมิน ตำบลน้ำหมัน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสอง การถ่ายทอดสู่การปฏิบัติโดยการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง ดำเนินการติดประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อให้ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครองรับทราบและสำรวจความพึงพอใจต่อนโยบายของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่ง การจัดองค์กร ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง มีการจัดตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่งจุดสอง โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง มีนักเรียนแกนนำหรือนักเรียนอาสาสมัครเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยจัดทำโครงการห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในทุกชั้นเรียน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสอง การดำเนินงาน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสองจุดหนึ่ง โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง มีการสำรวจสภาพปัญหาการสูบบุหรี่และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา โดยดำเนินการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ของนักเรียนแต่ละชั้นเรียน สรุปรายงานผลและเผยแพร่ โดยใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพและเป็นระบบ เช่น ระบบคาทัส ระบบนิสปา และระบบ e-service ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสองจุดสอง โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง มีโครงการแผนการดำเนินกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาบุหรี่สุรา ในสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา โดยดำเนินการจัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสาม โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประชุมวางแผนกำหนดปฏิทินการกำกับติดตามดำเนินงานแก้ไขปัญหา พัฒนาและปรับปรุงการดำเนินงานตลอดปีการศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง มีการติดป้ายเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย และป้ายรณรงค์ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริเวณประตูทางเข้าออกของสถานศึกษา มีการติดสติกเกอร์รณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริเวณอาคารเรียน หน้าห้องเรียน โรงอาหาร สุขา และบริเวณโดยรอบของสถานศึกษา มีการปรับเปลี่ยน เฝ้าระวังมุมอับ และจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา ให้เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข และคลินิกเสมารักษ์สำหรับใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้คำปรึกษาและเฝ้าระวังเพื่อการไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีมุมสื่อเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้การติดสัญลักษณ์เพื่อการไม่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งภายในสถานศึกษาและร้านค้าบริเวณใกล้เคียงสถานศึกษาตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง ความพึงพอใจต่อการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง มีการสำรวจความพึงพอใจและสรุปผลการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับครูและบุคลากรในสถานศึกษาโดยมีคะแนนร้อยละหนึ่งร้อย สำหรับนักเรียนมีคะแนนร้อยละ เก้าสิบเก ก้าจุดสี่สาม และสำหรับผู้ปกครองมีคะแนนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง องค์ประกอบที่ สี่ การสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง สอดแทรกเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆ โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งได้จัดทำหลักสูตรการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันยาและสารเสพติดสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก โดยบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเพื่อให้ความรู้ โทษ และพิษของยาเสพติด บุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงการบูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง สอดแทรกเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง ปีการศึกษา โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งมีการดำเนินงานเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาทิเช่น การออกกำลังกาย การฝึกทักษะ และการแข่งขันกีฬา กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ คีตะมวยไทยห่างไกลยาเสพติด โครงการกระถางใบไม้รักโลก โครงงานลดและคัดแยกขยะมูลฝอย สร้างนวัตกรรมเพื่อป้องกันไข้เลือดออก โครงงานกิน ปรับขยับลดให้สมส่วนตามวัย ชุมนุมเกษตรตัวน้อยตามรอยพ่อ โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน กิจกรรมจิตอาสาร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน กิจกรรม To be number one ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสาม สอดแทรกเรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกิจกรรมนอกหลักสูตร หนึ่ง ปีการศึกษา โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งจัดทำหลักสูตรการเรียนรู้สอดแทรกเรื่องโทษของยาเสพติด บุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยประสานความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรน้ำหมัน มาให้ความรู้โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน แด่ประเทศไทย ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสี่ มีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องบุหรี่ สุรา กับสุขภาพแก่นักเรียนและบุคลากรโรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งมีการจัดกิจกรรมอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ร่วมกับสถานศึกษาที่ทำ เอ็ม โอ ยู ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดห้า ผลจากการดำเนินงานสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตรจากการดำเนินกิจกรรมนอกหลักสูตรตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่ง ทำให้นักเรียนโรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ ทักษะ รู้เท่าทันถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด บุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สามารถสรุปผลความพึงพอใจต่อการสอดแทรกในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร สำหรับนักเรียนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง องค์ประกอบที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียน ตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดหนึ่ง การส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งมีการจัดตั้งนักเรียนแกนนำห้องเรียนสีขาวได้แก่ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม เพื่อร่วมดำเนินการดูแลรักษาเฝ้าระวังสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ไม่ให้เป็นแหล่งมั่วสุมของการสูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการดำเนินกิจกรรมเสียงตามสายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด บุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดสอง มีความต่อเนื่องในการดำเนินกิจกรรมของนักเรียน โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผล นิเทศติดตาม และปรับปรุงการดำเนินงานกิจกรรมสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และกิจกรรมอื่นๆของสถานศึกษาเป็นประจำทุกเดือนตลอดปีการศึกษาตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดสาม ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม จากผลสรุปการสำรวจความพึงพอใจต่อการดำเนินกิจกรรมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักเรียนโรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งมีคะแนนร้อยละหนึ่งร้อย องค์ประกอบที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ หกจุดหนึ่ง มีกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งมีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สรุปและรายงานตลอดปีการศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อสอบถามปัญหาจากสภาพจริง มีการจัดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และ ไลน์ Open Chat เพื่อเป็นช่องทางในการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาของยาเสพติด บุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ให้คำแนะนำ ปรึกษาประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นในการบำบัดและส่งต่อ ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงหรือนักเรียนที่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ หกจุดสอง ผลการดำเนินงานจากการดำเนินการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สามารถสรุปและรายงานผลในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่านักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยไม่มีการยุ่งเกี่ยวกับการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และมีผลสรุปจากแบบวัดการรักและเห็นคุณค่าในตนเองสำหรับนักเรียนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยตัวบ่งชี้ที่ หกจุดสาม ความพึงพอใจต่อการดำเนินงาน โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งมีการสำรวจความพึงพอใจต่อกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สำหรับนักเรียนมีคะแนนร้อยละหนึ่งร้อย และสำหรับผู้ปกครองมีคะแนนร้อยละหนึ่งร้อย องค์ประกอบที่ เจ็ด กิจกรรมร่วมระหว่างสถานศึกษากับชุมชนเพื่อควบคุมการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชน โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งมีกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เรื่องผลดีของการไม่สูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่ชุมชนและโรงเรียนในเครือข่าย การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การสูบบุหรี่และกิจกรรมจิตอาสา มีการสอดแทรกเรื่องการไม่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกิจกรรมของชุมชน เช่น การประสานความร่วมมือกับร้านค้าในชุมชนเพื่อรณรงค์ไม่ให้มีการจำหน่ายบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่บุคคลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน หัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อหารือกำหนดนโยบายต่อต้านการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลาน เพื่อให้บ้านเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวบ่งชี้ที่ เจ็ดจุดสอง ความพึงพอใจของผู้มีส่วนร่วม โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งมีการสำรวจความพึงพอใจต่อกิจกรรมร่วมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน เพื่อควบคุมการสูบบุหรี่และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับครูและบุคลากรในสถานศึกษาโดยมีคะแนนร้อยละหนึ่งร้อย สำหรับนักเรียนมีคะแนนร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหก และสำหรับผู้ปกครองมีคะแนนร้อยละหนึ่งร้อย โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งดำเนินการโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยใช้จริมวันโมเดลเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดจากความร่วมมือของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ส่วนราชการ และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่เห็นความสำคัญและให้ความร่วมมืออย่างสม่ำเสมอ ทำให้โรงเรียนจริมอนุสรณ์หนึ่งเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์